สวัสดีครับ พบกับผมกิติเขียวหวานปากกับรายงานสดคุยข่าวเส้นประเด็นเขียวหวาน วันนี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ครับ เนื่องจากสินค้ายอดนิยมอย่างมาม่ารสแกงเขียวหวานไก่ เป็นที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของท้องตลาด ไปตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณสายสวรรค์กันครับ
ดิฉันสายสวรรค์ขยันหยิกค่ะ รายงานสดจากซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากออกมาจับจ่ายซื้อของกันอย่างมากมายนะคะ แต่ที่เป็นปัญหาในตอนนี้ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ คือมาม่ารสแกงเขียวหวานไก่ที่ขาดตลาดไม่เพียงพอกับผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันค่ะ
หมดทุกที่
ไปมาหลายที่แล้วก็หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ
รสแกงเขียวหวานไก่ครับผม ตอนนี้ลงปั๊บก็หมดปุ๊บเลยครับผม
ว่าอยากลองกินเขาบอกอร่อย
มันเพิ่งออกมันยังไม่มีหายากเลยยังไม่ค่อยมี
อุ้ยขายดีหลายหลายว่าที่สร้างตุนมาไว้ขายมันได้เงินหลายๆอยู่
ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางกลุ่ม ได้เปลี่ยนเอารถกระบะขนผักมาขนมาม่าออกขายตามท้องถนน ในราคาสูงถึงซองละ 100 บาททีเดียวครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาม่าเขียวไก่ซองละ100 บาทนะครับ ซองหายากครับมาม่าเขียวไก่มาแล้วครับ
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นของท่านนายกสมาคมเส้นบะหมี่และแกงเขียวหวานโลกกันดูครับ
เรื่องรสแกงเขียวหวานไก่เป็นไงบ้างคะ
ไอ้เรื่องเดือดร้อนอะเดือดร้อนทั้งประเทศอยู่แล้ว แล้วจะให้ทำยังไงอะหมดก็ไปกินรสอื่นดิ
และนั่นก็คือมุมมองของท่านนายกสมาคมนะครับ และจากความร้อนแรงของกระแสเรื่องดังกล่าวนี้ครับทำให้แม้แต่ในสังคมออนไลน์ก็ยังมีการเกาะกระแสเรื่องนี้กันเลยครับ
I heard about the situation of the Gan Kyo Wan Kai in Thailand.
เขียวหวานเขียวหวานไก่ทำไมจากข้าเร็วเกินไป เขียวหวาน
ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมคนสนใจขนาดนี้ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มีรายงานด่วนเข้ามาครับว่าเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างมาก เพื่อแย่งชิงมาม่ารสแกงเขียวหวานไก่ เราจะกลับไปที่คุณสายสวรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเกาะติดกับสถานการณ์ล่าสุดครับ
ขอนะคะขอนะคะขอนะคะ
แย่งกันครับ
คุณสายสวรรค์ครับ คุณสายสวรรค์ได้ยินผมไหมครับ
เหลือแค่ถุงเดียวเท่านั้นขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
แย่งกันครับแย่งกันครับ
ได้แล้วได้แล้วไปแล้ว